สวัสดีค่ะกลับมาพบกับดวงรายเดือนเย้ เข้าตุลากันแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะตอนนี้คเณชาพันล้านของเรานะคะ ก็มีทั้งหมด 3 แพลตฟอร์มให้ท่านได้เลือกแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะนี่จ้าบ้านดำนะคะ บ้านดำพี่ TikTok และที่สำคัญตอนนี้มีผู้ติดตาม Forever มากกว่า 15,000 Subscribe เย้ กราบขอบพระคุณนะคะนี้ค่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 ะ ช่องทางที่2นะคะโปรไฟล์ฟ้านะคะบ้านฟ้าเรานะคะก็ไม่ธรรมดานี่ครับผมผู้ติดตามก็มากกว่าครึ่งหมื่นบวกบวกบวกกันแล้วนะคะก็เย้ตรงนี้จ้ะตรงนี้จ้า และอีกอย่างหนึ่งนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ บ้านนะคะบ้านสามเหลี่ยมแดงนะคะบ้านสามเหลี่ยมแดงเนี่ยบอกได้เลยว่าก็ไม่ธรรมดานี้จะผู้ติดตามเนี่ย 2,400 ขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะคะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะตรงนี้จะพิมพ์คำว่าคเณชาพันล้านหรือว่าท่านที่บอกงงๆนะคะก็เข้าอากูได้นะคะพิมพ์คำว่าคเณชาพันล้านยังไงก็เจอแน่นอนเพราะเราคือมิตรตอรอไม่ใช่มิตรจอจานนะคะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันจันทร์จ้า ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะเพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะจากนั้นให้คุณท่องนะโมตัสสะ3จบนะคะเราจะใช้ไพ่ทั้งหมด5ใบนะคะเป็นตัวแทนของผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ว่าเดือนตุลานี้คุณจะเปรี้ยงปังปังปริเย่หรือเปล่านะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อีกไม่กี่เวลาก็จะปีใหม่กันแล้วเนาะทำอะไรก็รีบๆทำกันนะคะแต่อย่าลืมนะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือคุณความดีเด้อ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ดวงประจำเดือนตุลาดวงประจำเดือนตุลาได้แก่เปาะโอ้รังเลเก่ง5ดาบบริวารนำแต่เรื่องนะคะโอ้คำพูดไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ โอ้ก้าวไม้เท้าว้าวโอ้โห เหนื่อยหน่อยนะใครเกิดวันจันทร์ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะนะคะผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปเปาะ2คะแนน โอ้อย่างแรกนะจ๊ะพี่จ๋าอย่างแรกนะคะคนเกิดวันจันทร์ต้อง พูดน้อยๆเบาๆสัญญาเกี่ยวก้อยกันก่อนสัญญาเกี่ยวก้อยกันก่อนว่าไม่ต้องพูดหรือว่าสัญญากันก่อนนะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะว่าหนูจะพูดน้อยๆค่ะนะคะแล้วก็เอาหู ไปนาเอาตาไปไล่บ้างเพราะคนเกิดวันจันทร์ได้ไพ่2ดาบไพ่2ดาบคือไพ่ของการปากพาซวยนะคะขอโทษนะปากพาจนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคำพูดจะเป็นดาบสองคมทำให้คุณเกิดตกในที่นั่งลำบากและมันจะมี keyword ง่ายๆคือปลาหมอตายเพราะปากนะคะตรงนี้จะต้องระวังด้วยนะคะหรือบางทีคำพูดเราเองนะคะไม่ต้องไปพูดเพราะว่าคนจะเอาคุณไปติดฉินนินทาและว่าร้ายถึงเวลาปุ๊บคุณจะลังเลว่าเฮ้ย เราทำอะไรผิดนะทำไมใครๆก็ไม่ค่อยรักผมเลยนะทำไมใครๆก็ไม่ได้สนใจหนูเลยนะหรือเวลาเดินไปก็มีการชุบชิบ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 นินทาออกแนวประมาณนี้คุณจะต้องระวังให้มากๆเพราะการนินทาและชุบชิบชุบชิบในวันนี้คุณจะได้ไพ่9ไม้เท้าตุลานี้จะเป็นไพ่ของการที่โคตรเหนื่อยคนเกิดวันจันทร์โคตรเหนื่อยโคตรท้อโคตรทรมานโคตรน้ำตาตกในแต่พอเรารู้ดวงชะตาก่อนเราไม่ได้ทำนายคุณแย่เพื่อคุณจะต้องมาดูส่วนตัวหรือใดๆก็ตามแต่เราทำนายเพื่อให้มันเป็นสารบัญเล่มหนึ่งเน้นย้ำเป็นสารบัญเล่มหนึ่งในการดำรงชีวิตรู้แล้วว่าเฮ้ยคำพูดเราไม่น่ารักเราก็จะพูดอะไรยังหรือบางคนจะพูดเอ้ยนึกถึงคำทำนายของคเณชาพันล้านก็รู้สึกโอเคเราก็พูดน้อยๆลงหน่อยเพราะมันจะกลายเป็นว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด พอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดปุ๊บคุณจะได้ไพ่8ดาบอย่างที่บอกว่าห้ามป่วยห้ามตายห้ามหาหมอโดนพันนาการกดดันอึดอัดกระดุกกระดิกกระไหนไปไม่ได้เลยอยากจะกินไก่ทอดสักชิ้นหนึ่งก็ต้องคิดแล้วล่ะโอ้ยเงินจะพอใช้ไหมนะอยากจะไปเที่ยวสักอย่างหนึ่งโอ้โหตุลาก็วันหยุดเยอะด้วยนะจะไปดีไหมนะเขาเรียกว่ามีเรื่องคอยคิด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 เยอะไปหมดเลยนะคะพอเยอะไปหมดอย่างที่บอกว่า5ดาบบริวารนำแต่เรื่องมาให้คนอยู่รอบตัวคุณจะนำเรื่องมาให้คุณทำให้คุณปวดชือกระบาลหรือปวดศีรษะหรือปวดหัวปวดเฮดกันนะคะและที่สำคัญคนเกิดวันจันทร์ใครที่จะมายืมของส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นคาเทียนาฬิกาปาเต้โรเล็กหรือว่ารถสรอยหรือว่ารถยนต์หรือว่าของมีค่าต่างๆนานากล้องมือถือคิดก่อนเด้อหรือบางคนบอกพี่ขอยืมรถไปหน้าปากซอยซื้อของแป๊บนึงด้วยความใจดีให้ปุ๊บเอียดโคมไม่มีตังค์อ่ะกูซวยอีกออกแนวประมาณนี้นะจ๊ะพี่จ๋า อย่างที่ลืมที่บอกนะคะคนเกิดวันจันทร์คุณจะต้องมีสติสติสติเอาให้มากๆนะคะถ้าไม่มีสตินะคะบอกได้เลยว่ามีแต่ปัญหาแน่นอน 1,000,000% แบบฟันตรงๆจ้าก่อนที่คนเกิดวันจันทร์จะไปนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปและขออนุญาตทำบุญ2อย่างนะเพราะว่าดวงไม่ค่อยดีต่อใจ1คือไหว้พระประจำวันเกิดของตัวท่านเองนะคะหรือว่ามีโอกาสได้ทำสังฆทานก็ เขาเรียกว่าบูชาพระประจำวันเกิดไปได้ก็ดีนะคะกับอย่างที่สองนะคะก็คือในเรื่องของหมาแมวจรจัดนะคะเพราะว่าบริวารคอยจะแหวงกัดงับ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 จะต้องระวังให้มากๆนะคะและก็ระวังที่สุดคือข้อมูลปลอมแปลงด้วยนะคะเพราะว่าเราอาจจะเสียรู้ก็เป็นได้เนาะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย